โครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษา เรื่อง ซื่อสัตย์สุจริตดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงเริ่มที่ใจคน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นปัญหาที่หนักหน่วงและเป็นบ่อนทำลายในประเทศนะคะ ในทุกๆด้าน พฤติกรรมคอร์รัปชันฝังรากลึกในสังคมไทยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและทวีความรุนแรงขึ้น ความแพร่หลายของคอร์รัปชันในปัจจุบันมีอิทธิพลอย่างสูงในการแปรเปลี่ยนค่านิยมที่ดีงามของสังคมไทยที่ยึดมั่นในความสุจริต ค่อยๆกลายมาเป็นการยอมรับคอร์รัปชันว่าเป็นเรื่องธรรมดา และเยาวชนถือว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศ เพราะเยาวชนในวันนี้ที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ การให้การศึกษาแก่เยาวชนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นการกำหนดทิศทางของสังคมในอนาคต แนะนำทีมงานโครงงานคุณธรรมระดับมัธยม ลำดับที่ 1 เด็กชายณภัทร เพชรสายอ ลำดับที่ 2 เด็กชายอนุชา สุขภูวงศ์ ลำดับที่ 3 เด็กหญิงปาริตา แสนชัย ลำดับที่ 4 เด็กหญิงจิราพร เงินห้วยพระ และลำดับที่ 5 เด็กหญิงอภิรยา เปี้ยวนิ่ม คณะผู้จัดทำโครงงานจึงคิดหาวิธีการที่จะแก้ปัญหานี้ โดยจัดทำโครงงานเรื่อง ซื่อสัตย์สุจริตดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองเทา คือ ข้อที่ 1 เพื่อให้เยาวชนมีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ 2 เพื่อให้เยาวชนมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ข้อที่ 3 การมีจิตอาสา และข้อที่ 4 มีชีวาที่พอเพียง กิจกรรมความซื่อสัตย์สุจริต คือกิจกรรมที่ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ ไม่คดโกง ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เช่น กิจกรรมร้านสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านหนองเทา ความซื่อสัตย์สุจริตในการทดสอบของนักเรียน กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมจิตอาสา คือกิจกรรมที่เสริมสร้างให้นักเรียนมีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม ตระหนักรู้และคำนึงถึงสังคมส่วนรวม พร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ที่ 3 กิจกรรมคนดีมีคุณธรรม เป็นกิจกรรมอบรมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน เช่น การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเชิญพระอาจารย์มาเป็นวิทยากรในการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมอยู่อย่างพอเพียง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนบ้านหนองเทา มีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอประมาณ ซื่อตรง ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่เอาเปรียบหรือเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เป้าหมายการทำโครงงานในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ เสริมสร้างระเบียบวินัยให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเทา เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรมบนพื้นฐานความพอเพียง ดังพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ความว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง ขอขอบพระคุณท่านคณะผู้นิเทศอาสา โครงการโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์